สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรู้ไว้ใช่ว่ากับตราสารหนี้ by ASP ในตอนที่แล้วเราทิ้งท้ายไว้ว่า ขั้นตอนการซื้อขายตลาดรองมีวิธีการอย่างไร ยุ่งยากหรือไม่ มาหาคำตอบกันได้ใน อี พี นี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรก คือการเปิดบัญชีและวงเงินซื้อขายหลักทรัพย์กับทางบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัส ซึ่งหากเป็นลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยเปิดบัญชีหลักทรัพย์ประเภทใดๆกับทางเอเชียพลัส เจ้าหน้าที่การตลาดจะติดต่อลูกค้าเพื่อดำเนินการเปิดบัญชี หรือที่เรียกกันว่าการเปิดพอร์ตหลักทรัพย์ พร้อมกันกับการตั้งวงเงินซื้อขายค่ะ โดยพอร์ตที่เปิดนั้น นอกจากลูกค้าจะใช้ซื้อขายหุ้นกู้ได้แล้ว ก็ยังสามารถใช้ลงทุนในหลักทรัพย์อื่นๆ ที่เอเชียพลัสมีให้บริการได้อีกด้วยค่ะ ปัจจุบันหากเป็นลูกค้าบุคคลธรรมดา ไม่ต้องแนบสำเนาบัตรประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านเพื่อประกอบการสมัครแล้ว แต่เปลี่ยนเป็นขั้นตอนการยืนยันตัวตน หรือที่เรียกว่าการดิฟชิป คือการถ่ายรูปเปรียบเทียบกับรูปในบัตรประชาชน ซึ่งสามารถทำได้ที่เคาน์เตอร์ใน เซเว่นอีเลฟเว่น หรือให้เจ้าหน้าที่เอเชียพลัสไปบริการถึงบ้านลูกค้าค่ะ ส่วนการตั้งวงเงินซื้อขายก็สามารถแสดงหลักฐานทางการเงิน อายุไม่เกินหนึ่งเดือน ตามที่รายละเอียดในชุดเปิดบัญชีกำหนด ซึ่งหลักฐานเหล่านี้ยังสามารถใช้แสดงคุณสมบัติการเป็นนักลงทุนรายใหญ่ได้พร้อมกันด้วย กรณีที่เอกสารทางการเงินบ่งชี้ว่าลูกค้ามีคุณสมบัติครบถ้วนค่ะ ส่วนลูกค้าประเภทนิติบุคคล หากต้องการซื้อขายหุ้นกู้ตลาดรอง การเปิดพอร์ตหลักทรัพย์ ก็ใช้วิธีคล้ายๆกันค่ะ คือกรอกเอกสารเปิดบัญชี และแนบเอกสารต่างๆตามที่กำหนด ต่างกันที่หลักฐานเพื่อตั้งวงเงินต้องแสดงงบการเงินปีล่าสุด และไม่มีขั้นตอนการดิฟชิปเหมือนบุคคลธรรมดา ส่วนในกรณีลูกค้ามีพอร์ตกับเอเชียพลัสอยู่แล้ว ก็เพียงแค่ยื่นหลักฐานทางการเงิน เพื่อตั้งวงเงินซื้อขาย เท่านี้ลูกค้าก็จะมีพอร์ตพร้อมวงเงินสำหรับการลงทุนซื้อขายหุ้นกู้ในตลาดรองแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมา ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว ลูกค้ามักจะทำไปพร้อมๆขั้นตอนแรก คือพิจารณาหุ้นกู้ที่สนใจลงทุน หรือในทางกลับกันอาจพิจารณาขายหุ้นกู้ที่ลูกค้าถืออยู่ เพื่อทำกำไร เพิ่มสภาพคล่อง หรือเพื่อนำเงินไป reinvestment การลงทุนอื่นที่ดีกว่า อย่างที่กล่าวไว้ใน อี พี แรกที่ว่าตลาดรองหุ้นกู้ใช้การเจรจาต่อรองในการตกลงซื้อขาย ทางเอเชียพลัสในฐานะตัวกลาง จึงได้ทำการรวบรวมความต้องการเสนอซื้อขายหุ้นกู้ในตลาดรอง และทำการประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าทราบในหลากหลายช่องทาง แล้วมีช่องทางไหนบ้าง ไปติดตามกันได้ใน อี พี ห้า กับรู้ไว้ใช่ว่ากับตราสารหนี้ by ASP ค่ะ